วันนี้นะคะทิพย์มีผลิตภัณฑ์ ลูทีน ไลฟ์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงและถนอมสายตานะคะที่ดีมากๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเพราะว่าในหนึ่งแคปซูลนะคะอัดแน่นไปด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรืองบริสุทธิ์มีลูทีนและซีแซนทีนที่เป็นสารประกอบในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่โดดเด่นนะคะเรื่องของการป้องกันและการทำลายเซลล์จอประสาทตาจากอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะเช่นอะไรเช่นแสงแดดแสงจากจอคอมพิวเตอร์หรือแสงจากมือถือค่ะช่วยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นเหตุในการรบกวนดวงตาได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะคะยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคทางตาเช่นโรคจอประสาทตาเสื่อมและต้อกระจกอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นในตัวนี้นะคะยังมีวิตามินคอมเพล็กซ์ค่ะและผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ต่างๆที่เปี่ยมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดที่เป็นประโยชน์นะคะที่ช่วยบำรุงสุขภาพดวงตาของเราโดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะซื้อสองกระปุกแถมฟรีสองกระปุกรวมแล้วเป็นสี่กระปุกค่ะจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูลจากราคาปกติอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทวันนี้เราไม่ขายเราจะขายในราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะเพราะว่าเรายังแถมฟรีวิตามินซีชนิดเม็ดสิบซองจำนวนสามร้อยเม็ดด้วยค่ะสนใจสั่งซื้อโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก ห้า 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 หนึ่ง ถึง สี่ ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก ห้า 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 หนึ่ง ถึง สี่ ค่ะเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านคุณด้วยนะคะ